วันนี้จะพาไปชม ต้น ดอกหมื่นลี้ค่ะ หอมหมื่นลี้ นี่แม่กำลังอยู่พอดี เพราะว่าต้นนี้นี่แม่เขาเฝ้ารอเหมือนกันค่ะ มันมีปัญหาปลูกยากดูตัวนี้แบบดอกมันแบบ
ลงดินตายไปทุกทางต้นนะ
พันพื้นนะคะแม่
ลงดินนั้นไม่รู้มันแผ่ดินนี่ใส่ปุ๋ยเลยก็ยังตาย เลยไม่ก็ที่หนีได้ไม่ก็กูใส่ทางมาปลูกในทาง
อ๋อ แม่
ปลูกในทางมันอยู่ได้พอจากทางนี้ไม่ก็มาลงดินต่อแล้วเลย
ก็หมายถึงว่าตอนนี้แม่ฟังทางเลยใช่ไหม
ทาง คือถ้าลงดินแล้วตายแล้ว
แม่บอกว่าเคยลงดินไป กี่รอบแล้วค่ะ
ต้องสามต้นนั้นตายไป
<laughs> แม่บอกเคยลงดินไป2-3ต้นแล้ว
ตายหมด
ตายหมด โอ้โหแบบมันหอมจริงๆค่ะหอมหมื่นลี้เนี่ย
ลมพัดไปทางโน้นห้อง
ลมพัดไปทางนู้นก็เราอยู่ทางนี้ก็หอมมันนะ
อยู่บนลมอาจจะไหมวะ
แล้วแบบ ปีอันเนี้ย มันได้ดั่งใจแม่มากเลยค่ะเพราะมันมีดอกเกือบทุกช่อเลยค่ะ
แต่ เดี๋ยวมันก็บำรุงหัวใจได้
อ๋อค่ะ
ทำชาก็ได้
ใช้ก็มีค่ายชาห้อมหมื่นลี้
เอาเก็บชำชาถ้ามากๆถ้าตอนใหญ่ เอาเก็บชำชา
ประโยชน์เยอะนะคะแม่บอกมันทำชาได้ด้วยใช่ใช่นู่นยังเห็นเพื่อนขายชาหอมหมื่นลี้อยู่
บำรุงหัวใจ
เราเป็นโรคหัวใจอยู่ด้วยนะแม่นะ
ตัวนี้มันร่มเดียว
โอ้ยหอมจริงๆ
ลมพัดท่วมมันนู่น
อันนี้ต้นเล็กอยู่เลยค่ะสูงยังไม่ถึงเมตรเลยอ่ะ
บุกไม่ถึงปีทีนี้
ปลูกประมาณเราซื้อมาใช่ไหมแม่อันนี้เนาะ
คือมาถูกต้นนะคือไป
ซื้อมาจากไหน
ตอนต้นใหญ่ก็ยังตายลงดิ
ซื้อตอนเหล็กแค่ไหนตอนนั้นจำไม่ได้
หายต้นนิดหนึ่งชอบได้
ซื้อมาตอนต้นสูงประมาณ1 ศอกค่ะตอนนี้ อันนี้เลยเข่าแม่แล้ว
ถ้ามันต่ำตายตายก็เลยแบบใส่ทาง ไม่ไหว ไม่ไหวเลยไม่ลงลิ้นเนี่ยเอาตัวนู้นตามเม็ดเลยแต่อยู่ตรงนู้นข้างต้นนู้น ข้างต้นจับปี
ค่ะ
น้ำท่วมเหมือนนี่ตายน้ำท่วมรักคุณนะ
ตอนนี้ยังอยู่ไหม
ตายแล้ว
อ๋อ
ไม่รอด
<laughs> ลองมาหลายต้นแล้วแม่บอกตายหมด แสดงว่ามันชอบยังไงอะแม่ มันยังไงอะต้องดูแลยังไง
มันไม่จบเด็ดจัดไหมวะ เดี๋ยวมันจะ น้ำมันรดน้ำได้แต่ว่าอย่าให้น้ำท่วมข้างน้ำ ข้างหลังน้ำมันท่วมข้างน้ำ
วันนี้แม่ใส่หมวกไหมพรมด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้หนาว <laughs> ใส่เสื้อแขนยาวทำสวน นี่ก็มานั่งดมดอกหอมหมื่นลี้
ลมพัดหอมหอม
เดี๋ยวมาดูประโยชน์ของต้นหอมหมื่นลี้กันนะคะ
ไม่ปักนะเอากิ่งไปปักนี่
อ๋อเหรอ
เอากิ่งนี่มาตัดไปปัก
แม่เขาบอกแม่เขาขยายพันธุ์เองด้วยตัดกิ่งเนี่ยไปปัก
ไปปักสิเลย
อะไรอยู่ไหนอะ
ต้นเล็กนิดหนึ่ง
กี่กิ่งแม่พาไปเลยดิ
กิ่งเดียวมาเลย
เดี๋ยวไปดูแม่นะแม่เขาบอกเขาปักติดแล้ว ต้นเล็กนิดเดียว
ต้นข้างเลยนะ
ปักไว้เลยเลยไหมคะ
นี่อยู่บนลมมันปักหลังห้องมั้ง
ตามแม่ไป สวนดอกไม้
มาเส้นสีกุหลาบ เนี่ย
อ๋อให้มาฝากไว้ที่นี่
มาเอาจริงไหมไปแต่ข้างเดียว
อ๋อย้ายเอานี่ค่ะ เออนี่ไงแม่เขาบอกว่าเขา ตัดกิ่งมันตั้งแต่เล็กๆเนี่ยมาปัก
ตั้งแต่เดือนกันยาก็ว่า
อ๋อเก่งนะ
กันยาตุลาพฤศจิกา3-4 เดือนน่ะ
4-3-4 เดือนสวยนะแม่มันก็สวยดีนะ
เราลงดินเราขี้คลาด
แม่บอกไม่กล้าลงดินแล้วกลัวแก่ๆเนี่ย
เดี๋ยวตาเดี๋ยวตา เดี๋ยวจัด
กิ่ง เนี่ยประมาณเนี้ยใช่ไหมแล้วแม่ก็ปัก
อย่าเอาเกจัดก็ไม่ได้เก
ตอนนี้สูงประมาณฟุตกว่าแล้วค่ะ
เดี๋ยวตัดกิ่งมันปักมั้ง ก็ปัก
ดีจังแม่
ไม่ต้องซื้อ
ใช่ค่ะแพงเนาะ
พอซื้อ ตอนยังซื้อไม่ใช่เราขาดทุน ไม่ขาดทุนแล้วตอนไม่หมูปักเอง
แม่บอกว่าซื้อมาหลายต้นหลายร้อยแล้วขาดทุน
ใช่
แม่โมโห
ต้นหนึ่ง200ว่าน้อง
อ๋อแพงเนาะ โอ้แม่สุดยอด
หอมหมื่นลี้
โอ้ขอบคุณค่ะแม่เดี๋ยวหาข้อมูล นะเพื่อนๆลองปลูกกันดูนะคะ
นี่ก็ช่วยนั่นนี่
ถ้าเรารู้จักบ้านใครปลูกเราก็ไปขอกิ่งก็มาปักก็ได้ไม่ต้องซื้อเพราะมันแพง
นี่ ประยงเป็นดอกนี่
อะไรเหรอ
ประยง
โอ้แม่นำเสนออะไรประยงอีกอะ
นี่ประยงเป็นดอกนะ
ดีดี เดี๋ยวรอบหน้าค่อยทำคลิปประยงนะให้มันรอออกดอกก่อนเยอะจัง
นี่
แม่ก็จะมีต้นไม้หอมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยประยงเนี่ย
หอมนิดๆแต่ว่า นี่จบจัง
เดี๋ยวให้
น้ำบาน
มันบานก่อน เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปประยงนะ วันนี้หอมหมื่นลี้ก่อน ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ